สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนรู้วิธีการสร้างรูปสามเหลี่ยมโดยใช้วงเวียนกันค่ะ นะคะ อันดับแรกเราจะสร้างฐานขึ้นมาก่อนนะคะ โดยเราลากฐานที่มีความยาวเจ็ดเซนติเมตรนะคะ จากนั้นเราก็จะมาสร้างส่วนประกอบของมุมยอดนะคะ โดยเส้นแรกครูติมให้มีความยาวหกเซนติเมตรนะคะ นักเรียนก็กางวงเวียนในลักษณะดังรูปนะคะ จากนั้นนะคะ นักเรียนเอาปลายเข็มของวงเวียนจิ้มไว้ที่ปลายด้านหนึ่งของเส้นที่เราลากเอาไว้ แล้วก็ใช้วิธีการนะคะ ขีดลากอ่าให้ได้ส่วนโค้งในลักษณะนี้นะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ อ่าถ้าเรามีความยาวที่เท่ากันก็ใช้ได้เลย แต่ถ้าความยาวอีกด้านไม่เท่ากันนะคะ เราก็จะต้องมาวัดใหม่ ในอย่างในรูปในลักษณะนี้นะคะ จากนั้นครูติมก็วัดนะคะ แล้วก็เอาปลายเข็มอีกด้านหนึ่งไปจิ้มในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ลากค่ะ ส่วนโค้งให้ตัดกันแบบนี้นะคะ เราก็จะได้จุดตัดขึ้นมานะคะ จากนั้นค่ะ ให้เรานำไม้บรรทัดนะคะ ลากนะคะ จากปลายของเส้นนะคะ ของฐานด้านหนึ่งนะคะ ลากไปที่จุดตัดนะคะ เป็นเส้นตรงในลักษณะนี้ และเราก็ลากอีกด้านหนึ่งนะคะ ไปหาจุดตัดเช่นเดียวกันนะคะ ในลักษณะนี้นะคะอ่าเราก็ลากได้เลย นะคะ ชึบ นะคะ อ่า ชึบแบบนี้นะคะ เราก็จะได้รูปสามเหลี่ยมนี้ที่เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านั่นเองนะคะ ที่มีความยาวแต่ละด้านไม่เท่ากันนะคะ โดยมีฐานยาวเจ็ดนะคะ ด้านหนึ่งยาวหกเซนติเมตร แล้วก็อีกด้านหนึ่งยาวห้าเซนติเมตรนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะว่าไม่ยากเลยเด็กๆลองฝึกสร้างรูปสามเหลี่ยมโดยใช้วงเวียนดูนะคะ